วัฒนธรรมและประเพณีของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเพณีภาคอีสานและวัฒนธรรมประเพณีภาคอีสาน หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีเรื่องน่าสนใจอะไรบ้าง วันนี้เรามีเรื่องราวความเป็นมาต่างๆ มาให้ทุกคนได้ทราบ เราไปดูกันเลยค่ะ ภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตั้งอยู่บริเวณที่ราบสูงโคราช มีแม่น้ำโขงกั้นเขตทางตอนเหนือ และตะวันออกของภาค โดยทางด้านใต้จรดชายแดนกัมพูชา ทางตะวันตกมีเทือกเขาเพชรบูรณ์ และเทือกเขาดงพญาเย็น เป็นแนวกั้นแยกจากภาคเหนือและภาคกลาง ซึ่งเทือกเขาที่สูงที่สุดในภาคอีสานคือ ยอดภูกระดึง ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสายสำคัญของชาวอีสาน เช่น ลำตะคอง แม่น้ำชี แม่น้ำมูลอีสาน ทั้งนี้ในเรื่องของภาษาที่ใช้ในภาคอีสานนั้น อาจจะแตกต่างไปในแต่ละพื้นที่ อาทิ ภาษาหลักที่ใช้คือ ภาษาอีสาน ซึ่งถือว่าเป็นภาษาลาวสำเนียงหนึ่ง แต่ในตัวเมืองใหญ่ๆ มักนิยมใช้ภาษากลาง ขณะที่บริเวณอีสานใต้นิยมใช้ภาษาเขมร และยังใช้ภาษาถิ่นอื่นๆ เช่น ภาษาภูไทย ภาษาโซ่ ภาษาไทยโคราช เป็นต้นค่ะ เนื่องจากภาคอีสานเป็นภาคที่มีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิน ดนตรีพื้นบ้าน นิทานพื้นบ้าน และศิลปะการฟ้อนรำ อาหารประจำภาค ในปัจจุบัน อาหารจากภาษาอีสานถือเป็นอาหารยอดนิยมที่แพร่หลายทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งมีเมนูที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีค่ะ ได้แก่เมนูส้มตำ โดยเฉพาะส้มตำไทยที่สามารถรับประทานได้ทุกที่ทุกเวลา เนื่องจากส้มตำมีส่วนประกอบหลักคือผัก และสามารถรับประทานคู่กับข้าวเหนียว ข้าวสวย ขนมจีนได้ตามที่ต้องการ เนื่องจากเมนูส้มตำแล้วอาหารอีสานที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ได้แก่ ลาบ ก้อย ข้าวเหนียวไก่ย่าง ปลาร้าหลน ข้าวจี่ ผัดหมี่โคราช แกงอ่อม แกงผักหวาน ไข่มดแดง จากข้อมูลเบื้องต้น ที่ได้นำเสนอไปนี้อาจเป็นเพียงการทำความรู้จักภาคอีสาน ในแบบภาพรวม เพราะแท้จริงแล้วศิลปะและวัฒนธรรมของภาคอีสาน ยังมีความสลับซับซ้อนและน่าค้นหาอีกมากมายค่ะ อย่างไรก็ตาม หากมีโอกาส ก็อย่าลืมไปเยือนอีสานถิ่นไทย เพื่อลองไปเรียนรู้มรดกทางวัฒนธรรมที่หลากหลายสู่สถานที่จริงๆนะคะ ดิฉันนางสาววนิชานันซิริ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ หากท่านใดสนใจ สามารถติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ดิฉันด้วยนะคะ และสามารถติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ